อยู่ต่างประเทศบัตรประชาชนหมดอายุทำยังไงดี ปรึกษาใครได้บ้าง คำตอบคือปรึกษาสถานทูตค่ะ สถานทูตช่วยได้แน่นอนค่ะ คันหัวค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์บัตรประชาชนหมดอายุ คือคนสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศเนาะ ถ้าบัตรประชาชนหมดอายุเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะรอกลับไปทำที่ไทยทีเดียว เมื่อก่อนเราก็ตอนที่เรามาอยู่ที่เดนมาร์กใหม่ๆเนาะ บัตรประชาชนเราหมดอายุเนี่ยเราก็ก็รอกลับไทยไปทำทีเดียวเลย ก็คือมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะก็ต้องรอกลับไปทำที่ไทยอย่างเดียว แต่ว่าทุกคนค่ะตอนนี้นะคะมันสะดวกขึ้นมากเลยค่ะ ก็คือสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้นะคะสถานทูตของเราเนี่ยเขามีบริการทำบัตรประชาชนด้วย สะดวกมากเลย ซึ่งน่าจะเพิ่งไม่นานนะ คิดว่าน่าจะประมาณปีสองปีเองมั้งที่เขาเปิดมาเนี่ย ก็ถือว่าช่วยพวกเราคนไทยได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าคือปัญหาบัตรประชาชนหมดอายุเนี่ยมันน่าจะ เป็นได้กับทุกคนเนาะที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คือมันหมดแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่า ไม่รู้จะไปทำที่ไหน แต่พอสถานทูตเนี่ยเขามีบริการนี้ขึ้นมาก็ถือว่าสะดวกมากเลยนะคะทุกคน เพียงแค่ทุกคนนะคะ โทรเข้าไปจองคิวหรือว่า จองคิวออนไลน์นะคะ แล้วก็ไปทำตามตามที่เรานัดไว้เนี่ย แล้วก็ใช้ระยะใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคนแล้วเราก็จะได้บัตร ถ้าจำไม่ผิดเราจะได้บัตรวันนั้นเลยนะคะทุกคน ก็คืออันนี้จะเป็นเฉพาะแค่ว่าบัตรประชาชนหมดอายุนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแบบว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล หรือว่าเปลี่ยนสถานะจากนางสาวเป็นนางอะไรเงี้ยหลังแต่งงานเนี้ย อันนี้จะยังทำไม่ได้นะคะ อันนี้คือเราก็จะต้องกลับไปทำที่ไทยเหมือนเดิม ตามภูมิลำเนาที่เราอยู่ ก็อันนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ที่เราที่เราเจอกับตัวเองนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงที่เราเจอมา ก็อยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ ก็ ถือว่าตอนนี้สะดวกมากนะคะ เราสามารถทำบัตรประชาชนที่ที่ต่างประเทศได้แล้ว คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ไปแล้วค่ะ มาเร็วไปเร็วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ